สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะ รายการ วาไรตี้ยามเช้าที่ดูสบายๆกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ เนื้อหาสาระของเราในแต่ละวันก็จะสลับสับเปลี่ยนเรื่องราวที่มุ่งหวังให้เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต การพัฒนาสังคมสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเรามีกิจกรรมเสริมอื่นๆ มาชวนให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของเรามาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมที่กำลังจะจัดขึ้นในต้นเดือนเมษายนที่จะถึงนี้มีชื่อว่า Healthy Family Camp หรือว่าค่ายครอบครัวสุขภาพดีค่ะ Healthy Family Camp หรือว่าค่ายครอบครัวสุขภาพดีในครั้งนี้นะคะ ดิฉันจะขอเชิญท่านผู้ชมสมัครกันเข้ามาเป็นครอบครัวค่ะ ครอบครัวละ 3 หรือ 4 คนในกรณีที่ลูกๆยังไม่โตมากนักนะคะจำกัดจำนวนไว้เท่านี้ไม่อย่างนั้นเราอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงค่ะ ให้คุณผู้ชมสมัครเข้ามาว่า เหตุผลในการอยากร่วมกิจกรรมคืออะไร ครอบครัวของท่านมีปัญหาในเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ในเรื่องของการบริโภค ในเรื่องของพฤติกรรมในชีวิตประจำวันที่ส่งผลถึงความเครียด แล้วก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อย่างไรบ้าง และอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับสุขภาพกายใจอารมณ์ สติปัญญาอย่างไรบ้างนะคะ ส่งเรื่องนี้เข้ามาค่ะ ถ้าเหตุผลตรงตามแนวทางที่ทางรายการอยากจะกระตุ้นเตือน ให้คุณผู้ชมได้กลับมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เราก็จะคัดเลือกได้ 10 ครอบครัวไปทำกิจกรรมด้วยกัน 3 วัน 2 คืนนะคะ สถานที่จัดกิจกรรมก็คือ Heaven Square Resort ตั้งอยู่ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เหมือนได้ไปพักผ่อนไปเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ได้ไปผ่อนคลายความตึงเครียดก่อนที่จะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันในรูปแบบใหม่นะคะ สำหรับเนื้อหาและกิจกรรมที่เราออกแบบให้คุณผู้ชมไปร่วมกิจกรรมกันทั้ง 10 ครอบครัวในครั้งนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องที่เราอยากจะทำกันสนุกอย่างเดียว แต่ว่ามีความหมายมีความสำคัญ แล้วก็เป็นองค์ความรู้ที่สอดคล้องกับการพัฒนาสุขภาวะของคนเราให้ครบทั้ง 4 มิติค่ะ นั่นก็คือสุขภาพกาย สุขภาพอารมณ์ จิตใจ แล้วก็ปัญญานะคะ บางคนนั้นห่วงแต่เรื่องของสุขภาพร่างกายอย่างเดียว แต่ไม่ได้ดูแลเรื่องของอารมณ์ หรือว่าปัญญาขาดมิติในความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว แล้วก็สิ่งแวดล้อมต่างๆ นั้นก็ถือว่าไม่ครบสุขภาวะที่พึงประสงค์นะคะ แต่สุขภาวะทั้ง 4 ด้านอย่างที่กล่าวมานี้เป็นแนวทางที่ได้รับการรณรงค์แล้วก็เผยแพร่อย่างจริงจังเข้มข้น จากสำนักงานคณะกรรมการกองทุนสนับสนุนและสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ค่ะ เราจึงได้รับการสนับสนุนจากสสส.เผยแพร่ในหัวข้อเหล่านี้ พร้อมทั้งวิทยากรที่มีความรู้ในการชักจูงทุกท่าน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทุกท่านให้ได้รับการพัฒนาจนครบสุขภาวะทั้ง 4 มิติค่ะ กิจกรรมค่ายครอบครัวสุขภาพดี Healthy Family Camp เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะคุณผู้ชมที่สนใจคุยกันในครอบครัวก่อนค่ะฝืนจิตใจกันมาก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่สนุกนะคะคุณพ่อคุณแม่คุณลูก1คนหรือว่าคุณลูก2คนถ้าเกิดว่าโตเป็นวัยรุ่นอาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณพ่อมีลูกวัยเล็กหรือว่าชั้นประถมต้องการมาทั้ง2คนรวมเป็นครอบครัวละ4คนแบบนี้นะคะก็สามารถส่งเข้ามาได้ค่ะเราจำกัดอยู่จำนวนเท่านี้เพื่อความเหมาะสมในการดูแลให้ทุกท่านสะดวกสบายแล้วก็เข้าถึงองค์ความรู้ที่เราอยากจะจัดกิจกรรมมากที่สุดนะคะก็คือครอบครัวละ 3-4 คนค่ะส่งเหตุผลเข้ามานะคะว่าอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมค่ายครอบครัวสุขภาพดีเพราะอะไรอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วว่า 1 ทุกวันนี้ครอบครัวของท่านนั้นต้องเผชิญกับปัญหาอะไรบ้างนะคะในเรื่องของสุขภาวะและก็อยากจะแก้ไขมันอย่างไรสนใจแบบไหนนะคะสามารถเขียนเหตุผลต่างๆเข้ามารับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็น10 ครอบครัวที่จะไปร่วมกิจกรรมกับเราโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับช่องทางหมายเลขโทรศัพท์ที่จะติดต่อกับทางทีมงานของเรา 022587455 นี่เป็นหมายเลขทั้งโทรศัพท์แล้วก็โทรสารนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ติดต่อสะดวกทั้งตลอด 24 ชั่วโมง 7 วันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นในช่วงเวลาทำงานปกติค่ะแต่ท่านที่ใช้อีเมลสะดวกแล้วก็ขอแนะนำให้ส่งมาทางอีเมลแล้วก็ช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอของรายการเราได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น อีเมล address ที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะสายสวรรค์ weblife@outlook.co.th หรือว่าช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเดิมๆที่เคยขึ้นให้อยู่เป็นทุกวันในรายการอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นTwitter ของดิฉันเองนะคะหนิงสายสวรรค์แล้วก็ Facebook ที่เราก็มีแฟนเพจเปิดให้สื่อสารกันอยู่ตลอดเวลาแชทวิทสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะสามารถที่จะส่งเหตุผลต่างๆเข้ามาประกอบการพิจารณาได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันจันทร์ที่ 31 มีนาคมนี้เท่านั้นค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของค่ายครอบครัวสุขภาพดี Healthy Family Camp วันที่ 5-7 เมษายนนี้กันค่ะและนี่ก็คือ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย สายสวรรค์ขยันยิ่งกับกิจกรรมดีๆที่นำมาเชิญชวนกันนะคะอย่าลืมนะคะอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปเพราะว่าจะมีคนสมัครเข้ามาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วล่ะค่ะ10 ครอบครัวเท่านั้นที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน3 วัน 2 คืนที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีวันที่ 5-7 เมษายนนี้วันนี้ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ